LINE Alert ครับผมเป็นการร่วมมือนะครับเพื่อการแจ้งเตือนภัยพิบัติร้ายแรงในประเทศไทยครับ ไลน์ร่วมมือกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับและก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อสร้าง LINE Alert บัญชีทางการหรือ Official Account ให้แอดเป็นเพื่อนไว้นะครับสำหรับการแจ้งเตือนภัยพิบัติร้ายแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ โดย LINE Alert นะครับเป็นบัญชีทางการที่เอาไว้แจ้งเตือนภัยพิบัติร้ายแรงในประเทศไทยครับ โดยมี LINE Thailand นะครับเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างประชาชนและ สอง หน่วยงานครับ ได้แก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เป็นหน่วยงานที่มีการเฝ้าระวังและติดตามที่มาและก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดภัยพิบัตินะครับ เพราะว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียม และเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝน เพื่อแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่อันตรายให้สามารถเตรียมรับมือกับสถานการณ์ได้ครับ สอง คือกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจและก็เฝ้าระวังการติดตามรายงานสภาพอากาศ และก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ และก็มีการแจ้งเตือนประชาชนโดยใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ครับ โดย LINE Official Account นี้นะครับ LINE Alert มีด้วยกันทั้งหมด ห้า เมนูหลักด้วยกันครับ เมนูแรกคือการอัปเดตภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ไฟไหม้ พายุ แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ โดยมีการแบ่งความรุนแรงเป็นระดับสีต่างๆ ครับผม สอง คือการเช็คพื้นที่เสี่ยงนะครับสำหรับพื้นที่ที่เคยเกิดภัยพิบัติทั่วประเทศไทยครับ สาม คือการรวมเบอร์ติดต่อฉุกเฉินนะครับ ซึ่งก็จะรวบรวมเอาเบอร์ของหน่วยงานต่างๆ ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เมื่อเกิดภัยพิบัติครับ ข้อที่ สี่ คือโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ ซึ่งอันนี้ทำงานร่วมกับ Google Map ครับ เพื่อระบุตำแหน่งของโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งของเรานะครับ และข้อที่ ห้า ครับ วิธีการการป้องกันตัวเอง โดยมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆสำหรับการรับมือภัยพิบัติแต่ละประเภทครับ มีประโยชน์มากๆนะครับผม ท่านผู้ชมสามารถแอดเป็นเพื่อน LINE Alert ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ